4 ทริคสำคัญในการเขียน essay สอบเข้า MUIDS ให้ลุ้นได้คะแนนเต็ม 1. เลือกโจทย์ให้ดี ตีโจทย์ให้แตก ตอบคำถามให้ครบค่ะ 2. เขียนตามเกณฑ์การให้คะแนน โครงสร้าง เนื้อหา การให้เหตุผล การยกตัวอย่างประกอบ รวมไปถึงการเลือกใช้คำศัพท์และไวยากรณ์ที่ถูกต้องค่ะ 3. ศึกษากรอบ ESLO ของทางโรงเรียนค่ะ ESLO คืออะไร ESLO คือ Expected Schoolwide Learner Outcomes ค่ะ หรือเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนที่ทางโรงเรียน MUIDS ต้องการ ถ้างานเขียนของน้องๆ มีแนวคิดที่สอดคล้องกับแนวคิดของโรงเรียน จะทำให้ผลงานของเราโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ 4. การบริหารการจัดการเวลา ตั้งแต่การอ่านโจทย์ การเลือกโจทย์ การเขียนเนื้อหา รวมถึงทบทวนเนื้อหาที่น้องๆ เขียนด้วยค่ะ น้องๆ รู้ทั้ง 10 ทริคที่สำคัญแล้ว อย่าลืมนำไปฝึกใช้กันนะคะ ส่วนประเภทคำถามที่ MUIDS ออกสอบจะมีอะไรบ้าง สามารถกดเข้าไปอ่านได้ที่บล็อก House of Griffin ค่ะ แอบกระซิบว่าการสอบ MUIDS รอบแรก โอกาสติดสูงมากค่ะ มาเรียนติวได้ที่ House of Griffin ด้วยสถิตินักเรียนสอบติดสูงกว่า 90%ค่ะ สอบถามคอร์สเรียนได้ที่ Line @HouseofGriffin หรือโทร 02 644 6006 ถึง 7 ค่ะ